อ้าวมาแล้วสวัสดีครับ นี่เจอกันแบบนี้นะฮะทุกวันจันทร์นะฮะอ้าวที่ทุ่มครึ่งแล้วนี่ <laughs> อ่ะเราต้องรีบแล้วเดี๋ยวแฟนพันธุ์แท้เข้ามา <laughs> เดี๋ยวให้ทุกคนไปดูแฟนพันธุ์แท้กันต่อแต่ตอนนี้เราอยู่กันก่อนครับกับ Quick Quiz ตอบเร็วรวยเร็วนะฮะเจอกันถ้าโดยปกตินะฮะ 1 ทุ่มตรงนะฮะที่นี่ครับ twitch.tv/444 นะครับเจอกันแบบนี้ นะครับผมคนแรกของเราวันนี้นะฮะ คือเขาเพิ่งถึงบ้านนะฮะเขารีบ <laughs> คืออย่างด่วนจริงๆนะฮะก็ พูดกับเขาเลยดีกว่าคุณแม่ปกรณ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีฮะนะฮะ <laughs> เราก็คุณพี่เพิ่งกลับมานะครับเราก็เลยปล่อยให้อินเตอร์กิจเขาทำหน้าที่ของเขาไปก่อนอีกหนึ่งตอน
ครับ
<laughs> นะฮะ จากซีซั่นที่แล้วนะผมรู้สึกว่าสถิติของพี่นั้นค่อนข้างจะสูงส่งเลยทีเดียวนะครับ
ใช่ครับ อยู่รอบสุดท้าย The Final เลย
อ๋อรอบนั่นเนาะ King of Quick Quiz นะฮะซีซั่นที่แล้วนะฮะ
แพ้เพชรคุณเพชรไป
นะฮะ อ่ะ มาวันนี้กติกาเราเปลี่ยนใหม่โซเวชมากและต่างจริงครั้งแรก พี่ว่าวันนี้จะได้สักเท่าไหร่ จะได้สักแค่ไหนฮะ ความมั่นใจวันนี้
ก็ ขอให้ตอบปริศนาให้ถูกก็พอแล้วครับ
ตอบไม่ถูก ตอบถูกเป็นพอขอให้ได้ตังค์ไว้ก่อนเนาะ
ครับ
นะฮะเพราะเกมเราง่ายครับพี่เราเล่นแบบปีที่แล้วแหละแต่เราเล่นกัน3ชุด ถ้าใครถูก1ชุดได้10 บาทถูก3ชุด ได้20เป็น50และเล่นต่อในสัปดาห์หน้า นะครับมีแค่นี้นะครับส่วนใครที่อยากมาเล่นนะครับถ้าคุณเป็นผู้เล่นทางบ้านนะฮะ มีลิงก์สมัครอยู่ตรงนี้นะครับลิงก์ฟรีนะครับของ Fourtytv 44นะครับกดโลโก้รายการ Quick Quiz คุณก็จะเจอมันนะครับแล้วก็คุณไปกรอกเลยให้ครบซะใน Google Form ของเรานะฮะแค่นี้คุณก็มีสิทธิ์ลุ้นเงินรางวัลกับเราได้นะครับสูงสุดถึง โอ้โหเป็นพันนะ <laughs> อะ
อืม
แต่ตอนนี้ขออนุญาตเปิดให้ดูอันดับก่อนนะฮะเพราะว่ามันมีเป้าหมายของมันอยู่ นะฮะ มันมีเป้าหมายอยู่ฮะตอนนี้ เพราะตอนนี้นะฮะ เราต้องการ5อันดับนะครับ ที่จะไปแข่งในเพื่อหา King of Quick Quiz ต่อไป <laughs> นะครับ ซึ่ง requirement ของพี่ตอนนี้คือ11 บาทไปอย่างน้อยถ้า11 บาทพอดีกรอกกัน3คนกับอันดับ5 <laughs> หรือเท่าใครก็ได้ดีตีอันดับที่เหลือ
อืม
พี่ก็ได้อยู่โดยที่ไม่ต้องไปเตะใครออก <laughs>
ครับ
ถ้าเผอิญแทรกนะแต่ถ้ามีการแทรกการขึ้นมาก็คือ2คนเดือดร้อนแน่นอน <laughs> นะครับ
<chuckles>
เกมเรามีแค่นี้ครับพี่อ่ะ มา ผมบอกก่อนนะครับ เผื่อจะช่วยอะไรพี่เพราะมันเป็นประโยชน์มากๆ3คำปริศนานะครับ <laughs> ในวันนี้ มีความเกี่ยวข้องของมันเอง ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งทางตรงหรือทางอ้อมผมไม่ทราบ พี่ต้องเดาเอาเอง
ครับ
ให้ นะฮะ มาเห็นหน้าจอนะฮะ เห็นหน้าพี่เห็นหน้าจอเนาะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นแล้วโอเคนะครับ3คำของเรามา พร้อม นะครับเริ่มกันเลยครับกับ Quick Quiz ครับ อ่ะ ชุดที่1ครับ45วินาทีเหมือนเดิม พี่พูดไปเรื่อยนะฮะจนกว่าจะถูก ไม่
ครับ
ถ้าพี่อยากข้ามก็ข้ามไปก่อนที่เหลือถ้าเวลาเหลือก็กลับมาถามตามอีกทีนะครับ
ครับ
ถ้าพร้อมแล้วผมขอ45วินาทีครับ เวลาจะเริ่มจับหลังจากที่คำถามแรกปรากฏขึ้นบนหน้าจอนะครับ
บันทึก
อ่ะ
พิซซ่า
ไม่ใช่ครับ
ตั๋วเครื่องบินทัวร์
เออเครื่องบินครับถูกครับ
ข้ามครับ
ข้าม
สามคน ความ วิเคราะห์
ไม่ใช่
ความรู้
ไม่ เออ ครับได้
ข้อมูล
ไม่ใช่หมดเวลา
อืม
โอ้โห เอ น่าคิดอยู่นะฮะเนี่ย บันทึกเครื่องบินกับเลข3สื่อถึงอะไร10วินาที เพื่อเงิน10 บาท
กล่องดำ
กล่องดำถูกต้องครับ
แค่บันทึกกับเครื่องบินนี่รู้เลย
โอ้โหสุดยอด เปิดมา
แค่บันทึกกับเครื่องบินผมก็รู้เลย
โอ้แค่สองอันแรกก็รู้เลยเนาะเออดีฮะดีฮะ
ใช่เพราะว่าบันทึกเครื่องบิน
มัน อ่ะ เครื่องบินข้อ3มันคือคำว่า แข็งแรงอ่ะแข็งแรงคู่มาคู่กับแข็งแรงอ่ะอะไร
แข็งแรง แข็งแรง สุขภาพเหรอ
ไม่ใช่ฮะแข็งแรงเขามักจะพูดต่อกันนะฮะ
ทนทาน
ทนทาน อันนี้3คนแน่นอนฮะ 3คน
สามคน
ความรับรู้นะฮะมีสติ
สติ ปัญญา
ปัญญา <laughs> ปัญญานะครับ แน่นอนนะเนาะกล่องดำมันจะเป็นนะฮะ อุปกรณ์สำหรับบันทึกการบินนะครับ ของเครื่องบินเวลาเครื่องมีปัญหาใช่ไหมแล้วเขาก็ต้องไปหากล่องดำนี่แหละเพื่อว่าในนี้เกิดอะไรขึ้นนะฮะ
ครับ
มีบันทึกเสียงทั้งหัวทั้งท้ายเครื่องนะครับ แล้วก็มีความแข็งแรงทนทานนะฮะเพราะว่า
ทาง
เขาคุมด้วยวัสดุ3ชั้น <laughs> นะครับ ซึ่งไอ้สามเนี่ย มันตีความได้2อย่าง ก็คือ
ใช่ใช่ ใช่ช่องสามด้วย
ใช่ฮะกล่องดำช่อง3แน่นอนคุณปัญญานะครับ
อย่าแน่นอน
แน่นอน อ้าวสบายสบายเลยข้อแรกรับไป10 บาทนะฮะ มาดูกันต่อกับข้อที่ชุดที่2นะครับ ตอนนี้ได้กล่องดำพี่เราคิดดูนะฮะว่าไอ้หลังจากเนี้ย จะเกี่ยวข้องอะไรกับกล่องดำได้บ้าง นะ
อืม
ชุดที่2นี้นะครับ มา45 วินาทีครับขอให้โชคดี
อาณาจักรพืช เทมปุระ ไข่ พยาธิตูตืด
<laughs> ได้ครับถือว่าได้ครับ
ประเพณีเหรอ
ดีๆนะครับ
ฮาโลวีน
เราถูกครับหมดตอบได้เลยครับตอบทั้งหมดนี้คือ
ปลาดิบ
ไม่ใช่ครับ
โอ้
ยังครับยังครับ พี่ยังได้อีกก๊อกหนึ่งฮะ10 วินาทีเพื่อเงิน10 บาทเชิญครับ
เออปลาดิบถั่วฝักยาว
ไม่ใช่ ถูกฝักไม่ใช่ไม่ใช่
พืชเหรอแครอท
ไม่ใช่ใครหรอกครับ โอ้ย มาถูกทางนะพี่แต่ ฮาโลวีนอะมันนึกถึงอะไรอะที่มันมีแบบ
ฟักทอง
ฟักทองถูกต้องครับโอ้โห เสียดาย
เสียดาย
พี่ข้ามไปข้ามมาไปทางนู้นไปถั่วฝักยาวแล้วก็ไปอีกไปแครอทโอ้โห
เฮ้ยอย่า
เลี้ยวไปสุดซอย
ลืมนึกฮาโลวีนเลย
โอ้ไม่ได้นึกถึงตรงฮาโลวีนเลย
ใช่แต่ยังไง ยูโรกับเมฆขอโทษด้วยนะ
อ๋อ เดี๋ยวพี่อย่าเพิ่งขอโทษเขาตอนนี้เพราะอย่าลืมสิฮะถ้าพี่ไปซ้ำกับใครขึ้นมาเขายังอยู่นะ <laughs>
อ๋อโอเค
โทษตอน
ยังไงก็ขอโทษล่วงหน้าไปก่อนนะ
โอ้โหขอโทษล่วงหน้าด้วยแหม
ล่วง
สองคนนี้หนาวหนาวแล้ว <laughs> หนาวเลย
หนาวแล้ว
แน่นอนฮะฟักทองเป็นพืชนะฮะแล้วก็ เป็นหนึ่งในผักที่นิยมนำไปทำเป็นเทมปุระนะครับแล้วก็ นะฮะฟักทองนะฮะมักจะผัดไข่นะครับกิน <laughs> ก็อร่อยอยู่
ผัดไข่อร่อยเลย
นะฮะ ถามว่าเกี่ยวอะไรกับพยาธิตัวตืด <laughs> พยาธิตัวตืดกับฟักทองนะฮะ ก็คือว่าฟักทองเนี่ยเอาไว้ช่วยเรื่องของพยาธิตัวตืดนะฮะแก้โรคกันได้ นะฮะส
อืม่
วนฮาโลวีนโอ้แน่นอนชัดมากนะฮะ Jack O'Lantern นะฮะ
ใช่ที่มีรูปหน้าน่ากลัวน่ากลัวอยู่อ่ะ
นั่นแหละครับแม่ เฉียด
เพิ่งนึกได้ตอนหมดเวลา
โอ้ยวงวานนะครับ แต่หลายคนก็ นะฮะแบบนี้แหละ <laughs> นะ
อืม
มาเจ็บใจตอนทีหลังเนี่ย
ใช่
อ่ะแต่ตอนนี้พี่มีอยู่แล้ว15 บาทนะครับ โอกาสถึงอันดับหนึ่งค่อนข้างมีสูงซึ่ง พี่นัทเนี่ย คุณนัทอันธวัฒน์นะฮะเคยมาถึงจุดนี้แล้ว <laughs>
อืม
เกือบเคยมาถึงจุดนี้แล้วนะครับ แต่พี่มีสิทธิ์จะถึง25 บาทแต่จะทำได้หรือเปล่าอยู่ที่ตรงนี้ฮะ
ครับ
ชุดที่3 45 วินาที
สัตว์
ตัดอะไรครับ
สัตว์เคี้ยวเอื้อง
ไม่ใช่เคี้ยวเอื้องครับ
สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม สงวน
ไม่ใช่สงวนครับ
สัตว์คุ้มครอง
สัตว์คุ้มครองเหลือขาดตรงกลาง เนี่ย
สัตว์ป่าคุ้มครอง ขนยาวสองชั้นไทยหลังอาน
ไม่ใช่ครับ
ข้ามครับ
ข้ามครับ
นิทาน
นิทานอะไรครับ
นิทานอีสป กลางคืน
เอ้ยได้ครับอันสุดท้าย <laughs> สี่อันนี้สื่อถึงอะไร10 วินาที เพื่อเงิน10 บาทเชิญครับ
สิงโต
ไม่ใช่สิงโตครับ
สิงโตเสือ
ไม่ใช่เสือครับ
หิ่งห้อย
ไม่ใช่หิ่งห้อยครับ โอ้ อันนี้ยากอันนี้ยาก ยากเลยแหละฮะ
ยากยาก
ยากครับนี่ยาก
ยากครับ
สุนัขไทยสายพันธุ์เดียวที่มีขนยาว2 ชั้นคือสุนัขอะไร พันธุ์ไทยมีอยู่2 พันธุ์นะฮะหลักๆอะฮะนอกจากไทยหลังอันมีอะไรอีก
หลังอานกับอีกหนึ่งอันผมไม่รู้
อ๋อ หมาเมฆหมาคุณเมฆชื่อปีใหม่นะคะเป็นหมาพันธุ์นี้ นั่นคือหมาบางแก้วนะฮะ
บางแก้วอ๋อไทยบางแก้ว
มีพี่ลองนึกดูพี่สัตว์อะไรบ้างที่มันดูคล้ายๆบางแก้ว แล้วมันอยู่ในป่า
นาค
ฮะ
นาค
ไม่ใช่นาคครับมันอยู่ในป่า มันคือหมาเหมือนกันเลย <laughs> แล้วมันอยู่ในป่า
หมี
มันคือหมาพี่มันคือหมา
สุนัขจิ้งจอก
เออถูกต้องครับ
เฮ้ยไอ้สามคนนี้ผมนึกออกแล้ว
ฮะสามอะไรผมนึกออกแล้ว
ไอ้ keyword สามข้อหลักอะ
พี่ลองเดาดูมันไม่มีผลอะไรหรอกพี่แต่เปรียบพี่ลองเดาดูมันคืออะไรเกี่ยวกันยังไง
นึกออกแล้ว มันเป็นสีส้มล้วนๆ
ถูกต้องนะ เก่งมาก
มันเป็นสีส้ม
สามอันสีส้มหมดเลยนะครับ ใช่กล่องดำสีส้มอยู่ในเครื่องบินฟักทองนะลูกก็สีส้มหมาจิ้งจอกตัวมันก็ออกส้มๆ <laughs> ใช่ฮะทุกอย่างส้มหมดเลยถูกต้องนะครับ เดี๋ยวนะเมื่อกี้พี่ได้เท่าไหร่4 บาทใช่ไหมตรงนี้
ใช่ครับ
4 บาทรวมกับไม่กี่15 บาทเป็น19ทำให้อะไรเนี่ยเดี๋ยวนะอ๋อเสมอคุณฟุกครับ
ว้าว โฟกเราอยู่ด้วยกันนะขอฝากด้วยนะ
<laughs> ฝากด้วยนะฮะฝากด้วยเกาะด้วยกันนะครับแต่อันดับ5ไม่ทิ้งหายไปไหนนะครับเราต้องการ5อันดับไม่ใช่5คนนะครับผมเตือนไว้ก่อน
ยูโรเม ขอ
<laughs> นะครับคนนั้นคุณยูโรกับคุณเมฆยังอยู่นะครับ <laughs> ยังอยู่นะฮะ เพียงแต่ว่าจะมีคนเข้ารอบผสมลงเพิ่มขึ้นมาอีกคนนึงก็คือพี่แมนนะฮะ
ครับ
โอ้โหสุดยอดจริงๆรู้สึกไงบ้างฮะวันนี้
ยังไงอย่างน้อย ไม่เสียเมฆกับยูโรแล้ว
นะฮะอย่างไรไม่เสียสองคนนี้ไปนะฮะแต่เอาใจช่วยนะฮะว่าทั้งคุณพี่แล้วก็ทุกคนที่อยู่ในอันดับเนี่ยจะอยู่ได้นานแค่ไหนนะครับภาวนาให้นะครับเพราะอะไรก็เกิดขึ้นได้กับรายการนี่นะครับ และอย่าลืมนะครับสำหรับทางบ้านนะครับที่กำลังดูอยู่ตอนนี้สมัครได้นะครับที่ Linktree นะครับ Fourtytv 44นะครับหรือจะคลิกที่แบนเนอร์ข้างล่างใต้ทวิตนะครับเป็นรูป Fourtytv ที่ออกลูกๆครับพื้นหลังนะครับ ไปดูไปกดได้เลยนะฮะ แล้วก็จะมีโลโก้ของ Quick Quiz นะครับให้คุณสมัครอยู่นะครับ แค่นี้คุณก็มีสิทธิ์ที่จะมาคว้าเงินรางวัลกับเราสูงสุด50 บาทต่อสัปดาห์นะครับอ่ะวันนี้ขอบคุณพี่แมนด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
เหลืออีกประมาณ12 นาทีนะครับก่อนที่จะเข้าสู่แฟร์พันธุ์แท้ 2022 นะฮะ วันนี้นะฮะโอ้โห4หัวข้อวันนี้เข้มข้นมากแต่จะยังไงนั้นมาเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะพี่
ไปดูด้วย
เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะอ่ะวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ครั้งหน้ากับ Quick Quiz ตอบเร็วเลยเร็วต่อไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย
เย้